ไป
อะไรอะไรยังย้อนเข้ามาทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอ ไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไร ฉันลืมไม่ได้ จริงๆ อยู่ตรงนี้ ครั้งที่นอนเดียวดาย และหลับตาก่อนนอน
แค่
ห้าไหม
แค่หลับตา
ที่ร้องอะไรแหละ
ครูครับอันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ
โอเค เพราะว่าไม่งั้นคุณจะตกใจ
เออเดี๋ยวใครโผล่มาไม่รู้เนื้อรู้ตัว
มานั่งในสวนครับ
โอเค
อันนี้เป็นที่นอนครับ
โอ้ยแกตัวสั้นมากเลยนะนอนแค่นี้
นอน
เดี๋ยวทางรายการจะขึ้นตัวหนังสือตัววิ่งแคปชั่นให้อธิบายว่านี่คืออะไรนี่คืออะไร
พร้อมไหมครับ
อันนี้หมอนนะครับ
ค่ะ
รู้แล้ว
สตาร์ทจากที่นอนนะ
ครับ
ทำอารมณ์
5 4
ขอเสียงกรี๊ดให้กับV1
แต่ทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจ ทำไมความรักที่เธอนั้นลืม ต้องเก็บมาคิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อนเข้ามาทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอ ไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ ฉันลืมไม่ได้จริง อยู่ตรงนี้ ทุกครั้งที่นอนเดียวดาย และหลับตาก่อนนอนครั้งใด ยังเห็นเธออยู่ ที่ยังไม่ลบเลือนไป จากวันนั้น วันนี้ฉันไม่มีใคร เก็บอาการซ่อนความเสียใจ ยังรักเธออยู่อีกนานไหม รู้ทั้งรู้ว่ารักเธอคงไม่ย้อนมา หา รู้ทั้งรู้ ต้องใช้เวลาเพื่อลืมเธอเข้าใจ แต่ทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจ ทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บมาคิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อนเข้ามาทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ฉันลืมไม่ได้จริงๆ คนที่รักจริงจัง จะรักเพียงเธอทั้งหมดหัวใจ ฉันลืมไม่ได้ จริงๆ
เยี่ยมเยี่ยม ชอบชอบชอบเป็นเพิ่งรู้สึกครั้งแรกว่าไม่ล้นมาตั้งแต่ต้น <laughs> รู้สึกกำลังดีเลยกำลังดีแล้วก็แบบ ตาก็ soft ลงเยอะแต่ว่าไม่อยากให้ก้มนานนะลูกนะ
เออ
ตอนที่นั่งอยู่ที่เตียงอะนะพอนานแช่ไปท่อนหนึ่งแล้วคือตัวเราเล็กอยู่แล้วอ่ะ
ร้องก็ยากด้วย
แล้วมันร้อง ทำให้ย้องลาก
ย้อง
ร้องยาก
ร้องยากขึ้น
ร้องยาก
โอ้ย ดีค่ะชอบโดยรวมชอบรู้สึกกำลังดีไม่เยอะเกินชอบชอบ
ขอบคุณครับ
พี่รัก
ครับเพลงรู้สึกว่าสั้นไปเลย
นะเพราะก็เพลิน
ก็เพลินๆอ้าวจบแล้ว
ดูดีอ่ะ
แต่ไอ้ไปนั่งตรงนู้นดีๆนะเพราะถ้าเกิดมันมีปากกาอยู่แล้วนั่งทิ่มดาบอยู่ตรง เจ๊งเลยอ่ะที่มาทั้งหมดเจ๊งเลยอย่านั่งทับหนังสือดิเราสามารถจะหยิบ
อะไรคือด่าครับครู
โอ้โห ไอเยอรมัน ไอเด็กยุโรป ไม่มาแอป นั่นแหละถ้าสมมติแบบมันสามารถแก้ปัญหาได้นะไม่รู้ว่าบนเวทีจริงมันจะมีอะไรแต่อย่าไปนั่งแบบนี้เพราะถ้าเกิดมันมีอะไรแล้ว
ครับ
น้ำแม่ครู
นะ ทิ่มดาบอาจจะหยิบขึ้นมาดูแล้วก็รู้สึกกับหนังสือเล่มนั้นแล้วค่อยๆวางลงแล้วค่อยนั่งก็ได้
ครับ
สอนอีกแล้ว จบ ชอบชอบชอบ
ชอบด้วยครูบอยคะ
ไม่เหลือกลานดิป้า
ย้องลากขึ้นไป
ยอง
มีโน้ตประหลาดประหลาด
เออจงเก็บอาการซ่อนความเสียใจเนี่ย
เสียใจ
ใจใช่ไหมที่มันไถขึ้นไปเมื่อกี้ป่ะ
เดี๋ยว อาการว่าอาการด้วย
อ๋อ
เขาใส่ลายเซ็นเขา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ หลักการ
ใส่ลายเซ็นเขาร้องใส่ลายเซ็น
ครับ
ลายเซ็นเกือบบิดเป็นลูกทุ่งอะเมื่อกี้
ไปหาโน้ตอะไรก็ไม่รู้ มันแค่หลับตาไม่ใช่เหรอทำไมร้องเป็นแหละและหลับตา
เอาละครับโอ้ผมจำดูเนื้อผิดนะเนี่ย
เออ แค่นะไม่ใช่และนะลูก
ไม่ใช่คนไทยอ่ะอ่านไม่ค่อยออกเขาบอกแล้วด่า
ครับ
เอาเหรอ
ไปว่าอะไร
มาจากเยอรมัน
เจอ
โอเค
เป็นไส้กรอก
จบ
ขอบคุณครับ
แบร์แล้วตอนจบโอเคไหมแบร์เล่นแบบนี้ต้องรับไหมตกลง
ต้องลิดให้เขาหรือเปล่า
รับก็ดีครับ
ต้องริดต้องริด
อืม
ดีครับอัน
ต้องริด
ริดให้เขาเถอะ
นี้ผมพยายาม
เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนวิธีร้อง
ต้องริดต้องริด
เพราะว่าท่าทางมันต้องริดให้เขานิดนึงเพื่อให้เขาลากไปอ่ะ
คอรัสด้วยต้องไปซ้อมนะพี่ใส่
แล้วคอรัสร้องจะร้องประมาณนี้นะเดี๋ยวจะได้บอกคอรัส
ครับ
รู้จักไหมเนี่ยว่าริดแปลว่าอะไร
ริชาร์ด
ไม่รู้ครับ
ริด
แต่ว่าช้า
retard
ไม่
ลง
แปลว่ามันช้าลงข้างหลังอะมันจะช้าหน่วงจังหวะช้าลง
อ๋อ
หน่วงจังหวะมันจะหน่วงค่อยๆหน่วงลงมันไม่
ครับ
เออ
คงที่
ที่เราทำเมื่อกี้เขาเรียกว่าริด
ใช่
อ๋อ
และ
ไม่ใช่ริดสี่
เออ ในตรงในเนื้อร้องอะค่ะ
Procedure
รู้สึกไทยจะ ไปดีไซน์มาใหม่ใช่ไหมลูก
อัน
ใช่ไหม
ครับ
เอาดีไซน์มาถ้ามันดีจะได้บอกว่าดี
เออคราวนี้เอาให้มันคมๆให้มัน
อา
เออ
คมๆตอนนี้มัน
คม
ดูสเปะสปะไปนิดนึงเพราะว่า ตรงไหนจะทำตรงไหนจะไม่ทำจะอะไรยังไงเอาให้ชัดเจน
ครับ
แค่นั้นค่ะ
แต่ร้องนี้สบายขึ้นนะ
สบายขึ้น
นี่ต่อครูปุ้งต่อเลยเอาให้เจ๋งเลย
สำหรับ <coughs> acting เข้าใจว่าเพิ่งต่อ blocking ได้แล้ววันนี้ acting ก็ไม่ได้มามีติดภารกิจ พรุ่งนี้จะต่อเหตุผลให้ แต่วันนี้ขอบคุณไทยที่ตีความเองและตีความได้ดีนะคะ เด็กๆก็ลองตีความไปเองแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ได้เจอกันอีกทีหนึ่งครับผมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ระวังเรื่องการจัดวางร่างกายเมื่อกี้ครูใหญ่ก็เห็นเหมือนกันตรงที่แบบก้มหน้านานนะคะ แล้วก็อย่างเวลาที่เรามองหรือรู้สึกถึงอะไรอ่ะมันไม่จำเป็นต้องไปแตะเสมอไปนะอย่างเมื่อกี้โต๊ะเครื่องแป้งอย่างเงี้ยไทยก็แบบไปแตะ ตัวเรา
แล้วก็ตัวเป็นอย่างเงี้ย
ตัวก็เป็นอย่างเงี้ย
มันไม่สวยอ่ะ
ทั้งที่บางครั้งแบบมันจริงๆแค่มองแค่ยืนแค่นี้ก็ได้ นะเพราะฉะนั้นแบบ
กลิ่นน้ำหอม
เท่านั้นก็ได้ต้องแบบวางร่างกายช่วยร่างกายเราด้วย
มันเป็นหนอนไงตัวก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
อะไรก็เป็นผีเสื้อแล้ว
อ๋อสะกด
อ๋อใช่ใช่ใช่ โอเคโอเคโอเค
ครับขอบคุณครับ
โอเค หมายเลขต่อไป